สวัสดีค่ะ วันนี้เอาปุ๋ยหมักมาใส่ต้นไม้กันนะคะ
งามงามว่าเพื่อนไหนตอนนี้ได้ปุ๋ยขี้ว่าเพื่อน
ต้นนี้เป็นผักกาดเขียวค่ะ ใกล้จะเก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปทำเป็นผักดองค่ะ ตรงนี้คือกวางตุ้งนะคะกำลังงามเลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักต้องเด็ดยอดให้เขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะได้แตกเป็นพุ่มค่ะ ต้นนี้เคลค่ะ หนอนลงกินเกลี้ยงเลย ช่วงนี้หนอนลงเยอะนะคะ ตรงนี้กวางตุ้ง มีไม่ค่อยเยอะค่ะผัก กล้าผักชีค่ะ กล้าผักชีเกิดขึ้นเยอะมากๆ ทยอยขึ้นสวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นเคลใบหยิกนะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ